พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่า ถ้าเปรียบเทียบความเร็วสูงสุดระหว่าง Ninja สี่ร้อย กับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นไหนมีความเร็วที่เหนือกว่ากัน มีบางท่านก็สอบถามเหมือนกันครับว่า ระหว่าง Ninja สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์สองสูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี เปรียบเทียบกับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ สี่สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วแตกต่างกันอย่างไร ขณะนี้ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ได้มีการปล่อยถึงมือผู้ใช้ชาวอินโดนีเซียไปเรียบร้อยแล้ว และก็มีการนำไปขี่เปรียบเทียบกัน ระหว่าง Ninja สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์สองสูบเรียง กับ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ สี่สูบเรียง ผลก็ปรากฏว่า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นออกตัวก็ชนะแล้วครับ อัตราเร่งเกียร์ต่อเกียร์นั้นเหนือกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเปรียบเทียบแรงม้าสูงสุด Ninja สองห้าศูนย์ ทำได้ สามสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขณะที่ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นมี ห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที นี่คือสเปคของอินโดนีเซียครับ จะเห็นว่าแรงม้าแตกต่างกันถึง สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่า แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ นั้นจะสามารถออกตัวและทิ้งห่าง Ninja สองห้าศูนย์ ไปได้อย่างสบายๆ ความจริงแล้ว Ninja สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์สองสูบเรียงก็มีขายในเมืองไทยนะครับ แต่หลายคนนั้นอาจจะลืมไปแล้วคิดว่าเลิกขายไป จริงๆแล้วยังมีขายอยู่ในราคาค่าตัว หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็มียอดขายที่น้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Ninja สี่ร้อย แล้ว แตกต่างกันอย่างราวฟ้ากับเหว เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเพิ่มเงินอีกประมาณไม่ถึง สามหมื่น บาท ก็ได้ขี่ Ninja สี่ร้อย แล้ว คนไทยก็มองว่า Ninja สี่ร้อย คุ้มค่ากว่านั่นเองครับ และ Ninja สี่ร้อย ก็ทำยอดขายได้สูงสุดอันดับที่หนึ่ง ในกลุ่มของสปอร์ตขนาดไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี มาถึงวันนี้นะครับ การเปิดตัวของ Ninja แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ รุ่นใหม่ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สองร้อยห้าสิบ ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดที่เหนือกว่าถึง ห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และมี top speed สูงสุดที่ทำได้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที นี่คือภาพทดสอบของนักแข่งชื่อดังชาวอินโดนีเซีย ในนามของทีม Kawasaki Racing ขับขี่ แซด เอ็กซ์ สองห้า อาร์ ในสนามเซนตูนเซอร์กิต ทำ top speed ได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ซึ่งจังหวะนี้เป็นช่วงสุดทางตรงหน้า grandstand พอดีนะครับ และก็เลี้ยวเข้าโค้งไป ต้องบอกเลยครับว่าทำ top speed ได้สูงสุดที่เหนือความคาดหมาย อย่างไรก็ดี ก่อนหน้านี้ได้มีการทดสอบบนเครื่อง Dyno Test ก็ปรากฏว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นั้นทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที ส่วน Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สเปคของเมืองไทยเรานั้น มีแรงม้าที่น้อยกว่า แน่นอนครับว่า top speed ที่ทำได้ต้องน้อยกว่าเล็กน้อยครับ ถ้าเปรียบเทียบความเร็วสูงสุดกับ Ninja สี่ร้อย เครื่องยนต์สองสูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ให้พลัง สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ ห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ สเปคอินโดนีเซียเหมือนกัน ก็จะเห็นว่าแรงม้าจะดูมากกว่า แต่ top speed นั้นจะเป็นรองเล็กน้อยครับ สืบเนื่องจากว่า Ninja สี่ร้อย นั้นเป็นสเปคของเมืองไทยเราต้องรอให้มีการจำหน่าย แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ออกสู่ท้องถนนเรียบร้อยแล้วจึงจะมีการเปรียบเทียบกันครับว่าผลจะเป็นอย่างไร ความจริงแล้ว Ninja สี่ร้อย นั้นผมเคยทดสอบมาแล้วครับทำได้ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นั้นขึ้นแน่นอนครับ แต่ว่าจะไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั้นต้องเป็นการแช่ความเร็วที่พอสมควรครับ สรุปก็คือว่า Ninja สี่ร้อย สเปคของเมืองไทยเรานั้น จะมีความเร็วปลาย top speed ที่เหนือกว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ คุณผู้ชมที่สงสัยว่ารุ่นไหนจะเร็วแรงกว่ากัน ไม่ต้องสงสัยแล้วครับคำตอบชัดเจนก็คือว่า Ninja สี่ร้อย นั้นเฉือน แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ไปเล็กน้อยครับ แต่ไม่ว่าคุณผู้ชมนั้นจะเลือก Ninja สี่ร้อย หรือว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นั้น สรุปก็คือคาวาซากิเหมือนกัน อยากอินเทรนด์สี่สูบเรียง ซุ้มเสียงที่เร้าใจก็เลือก แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แต่ถ้าต้องการความเร็วปลายที่เหนือกว่าก็ Ninja สี่ร้อย ครับ และนี่ก็คือบทสรุปของการเปรียบเทียบความเร็วสูงสุด ระหว่าง Ninja สี่ร้อย และ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ แบบที่ไม่ต้องมีการทดสอบเปรียบเทียบให้ดูหวาดเสียวแต่อย่างใด ท้ายนี้ก็ฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชอบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูง อุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้เพียงชั่วเสี้ยววินาที ท่านอาจไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีกต่อไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกและล็อกสายรัดคางทุกครั้งครับ